คนที่ฉลาดจะไม่ทนกับคนรักสามแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสามแบบนี้ทำให้คุณไม่มีความสุขเลย ไม่มีอนาคตเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวกับความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์มันมันไม่เท่ากันอะค่ะในเรื่องของความรู้สึกครูเกตมองว่ามันจะทำให้คุณดิ่งลงไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะเสียความมั่นใจไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณตัดสินใจเลือกคนถูกหรือเปล่า <laughs> มันจะมีสามความรู้สึกที่มันจะเด่นชัดมากนะคะ อันแรกเลยนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นฝ่ายให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว เอาให้ง่ายเห็นแก่ตัวนั่นเอง ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะมาหลายรูปแบบมาก เช่นปล่อยให้คุณหาเงินคนเดียวนะคะ ปล่อยให้คุณคิดคนเดียว ปล่อยให้คุณเผชิญเรื่องที่แบบท้าทายกับชีวิตเพียงคนเดียว อย่างเงี้ยตัวเองก็ไม่ช่วยคิดไม่อะไรเลยนะคะ ก็อยู่ลอยๆไป คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว ถูกไหมคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเห็นแก่ตัวจังเลยทำไมเขาไม่ช่วยเผชิญปัญหากับเรา ทั้งที่บางทีมันเป็นเรื่องของส่วนรวม เป็นเรื่องของคุณทั้งคู่นะคะ ก็ปล่อยให้คุณคิดแก้ปัญหากันไปเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนตัวเองทำอะไร อาจจะแบบโยนความรู้สึกผิดให้ หรืออาจจะแบบเอ้าเธอมันเธอต้องช่วยคิดสิอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเธอนะ ก็พยายามจะโยนมาให้คุณเอาง่ายๆนะคะ อย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากถูกไหมคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับความสัมพันธ์เลย แล้วหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยเรามักจะบอกตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเขาน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็บอกตัวเองแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ <laughs> สุดท้ายก็แบบยังเหมือนเดิมอีกนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าเรากำลังอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่เท่ากันค่ะ มันไม่สมดุลในความสัมพันธ์ ซึ่งมันเป็นความรักที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่กับแพทเทิร์นนี้มาตลอดแล้วนะคะ ก็ลองทบทวนดีๆนะ ว่าจะทนแบบนี้ไปอีกทั้งชีวิตหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ก็ถอยออกมาค่ะ แบบที่สองค่ะ คนที่ไม่พร้อมที่จะเติบโต อันนี้ครูจะบอกให้นะว่านานไปเนี่ยคุณจะค่อยๆเห็นสิ่งนี้ในตัวแฟนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนที่ไม่พร้อมเติบโตเนี่ยเขาจะไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย เขาจะไม่พัฒนาตัวเองเลย เขาจะเป็นคนที่ย่ำอยู่กับที่ เขาจะคิดว่าตัวเขาดีที่สุด เขาจะคิดว่าเขาไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะคะ ทุกอย่างเหมือนกับตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางหมดเลยนะคะ คนอย่างเงี้ยจะมีความรู้สึกว่าการย่ำอยู่กับที่เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็ทำกัน แต่จริงๆเปล่าเลย เหมือนกับเป็นโทรศัพท์ที่ตกรุ่นมากกว่า ไม่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่พร้อมเปลี่ยนแปลง ไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลย คุณจะเหนื่อยนะอยู่กับคนแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเขาไม่มีอนาคต เวลาเราคบกับใครสักคนเนี่ย คุณสังเกตไหม ถ้าเกิดแฟนเราบอกกับเราว่าอาจจะอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะเป็นยังไง อีกห้าปีข้างหน้าจะเป็นยังไง อีกสิบปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไงกันอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเออคนนี้มีอนาคตที่มีเราอยู่ในนั้น ก็รู้สึกมันมันมีจินตนาการอะมันมีความได้วาดฝันกันไป มันทำให้หัวใจเราชุ่มชื่นนะ มันรู้สึกว่าเออคบกับคนคนนี้ฉันมีเข็มทิศในความสัมพันธ์ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดมันตรงกันข้ามอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเลยย่ำอยู่กับที่ใช้ชีวิตไปวันๆ เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวคุณจะเบื่อความสัมพันธ์แบบนี้ ก็ต้องตัดสินใจดูว่าเรายินดีที่จะย่ำอยู่กับที่หรือเปล่าแบบที่สามเลย อันนี้ toxic นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะครูเกตว่าคือควบคุม control เช็คคุณทุกอย่าง อันเนี้ยเป็นเราเราก็ไม่ชอบอ่ะบางทีเขาอยากจะคุยกับเพื่อนที่เขารู้สึกว่าเออถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยปล่อยเขาคุยไปนะคะเพราะยังไงอ่ะคือครูเกตมองว่ามนุษย์เราเนี่ยเราจะมี เขาเรียกว่ามีสมองอะที่จะคิดได้อะว่าเฮ้ยสรุปแล้วนะประมวลผลออกมาแล้วมัน work หรือไม่ work เอ้ยคุยกับคนนี้เขาเป็นยังไงนู่นนั่นมนุษย์เนี่ยบางทีถ้าเกิดเขาไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะเขาจะไม่ฟังนึกออกไหมต้องปล่อยให้เขาได้ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองให้เขาได้ไปเชิญอะไรกับตัวเองบางทีเนี่ยคุณไปพูดอะไรเยอะไป control เยอะไปควบคุมเขาเยอะจนเกินไปเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นศัตรูกับเขาถูกไหมซึ่งมันไม่ work กับความสัมพันธ์เราอาจจะเออโอเคเพื่อนคนนี้ดูท่าทางเราไม่ค่อย work เลยอะไม่อยากให้ไปคุยเลยเราจะรู้สึกหงุดหงิดถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อคุณนะเขาเชื่อตัวเขาเองก็ปล่อยให้เขาได้ไปเรียนรู้นะคะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ work เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเขาจะไม่ฟังคุณหรอกตราบใดที่คุณยังเหมือนกับเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเพื่อนเขาก็อาจจะต้องปล่อยนะจ๊ะยอมรับปล่อยให้มันเป็นไปเอาง่ายๆความสัมพันธ์นะเรามีปัญหากันเยอะมากเลยมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคะถ้าเกิดเราไม่ปล่อยวางบ้างก็คือว่าเหมือนกับเราพยายามอยากให้คนคนหนึ่งอะค่ะเขาดีอะนึกออกปะแต่เราก็ไปห้ามนู่นห้ามนี่สั่งไม่ให้ทำนั่นไม่ให้ทำนี่ control ทุกอย่างจนมากเกินไปแทนที่เขาจะรู้สึกดีกับเรามันกลายเป็นว่าเขาเห็นเราเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเขาเห็นเราเป็นศัตรูเห็นเราเป็นคนที่ไม่น่ารักเห็นเราเป็นคนที่แบบจุนจ้านจังเลยอะไรเงี้ยเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไปพยายามเปลี่ยนในแบบที่เขาเป็นน่ะซึ่งอ่ะเรานึกถึงตัวเราเองสิบางทีเวลามีใครมาห้ามเราเรายังไม่ยังไม่ฟังเลยถูกไหมเรายังอยากลองเลยเรายังอยากพิสูจน์ด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยอ่ะฉันถึงจะตื่นรู้ฉันถึงจะแบบชัดแจ่มแจ้ง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางทีก็ต้องปล่อยวางบ้างอย่าให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมัน toxic หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุม control กันมากเกินไปเนาะเดี๋ยวมันจะไปกันไม่รอดใครที่กำลังเจอความสัมพันธ์ toxic อยู่นะคะที่รู้สึกว่าไม่น่าจะอยู่ด้วยเลยลองคอมเมนต์บอกครูเกรซหน่อยนะคะว่าพวกเราเจออะไรกันบ้างเดี๋ยวครูมาทยอยอ่านเนาะแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันคลิปความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ